แค่เราถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าเราเรียนจบแค่ปวสเราทำงานสายบัญชี เราก็อยู่ได้ เพราะทุกวันเนี้ยปวส แค่นั้นก็พอ แต่ถ้าปริญญาตรีก็คือมันจะทำให้เรา ก็มีความรู้เพิ่มขึ้น แต่ปวสทำงานได้ค่ะอาจารย์
แล้วลุงแชร์ประสบการณ์ที่ลุงแบบรับเป็นผู้รับทำบัญชีที่เราหารายได้เพิ่มนอกจากเรามีงานหลักแล้วอะเรายังแบบรับทำบัญชี
งาน
อ
เดือนหนึ่งไม่ใช่น้อยๆนะคะ
ื ม
แค่เราไม่ต้องมีอะไรเลยเรามีแค่นี้ เรามีแค่สมอง
อ่า
เพราะว่าเรียนจบปุ๊บพี่ลุงนี้ พุ่งเลยค่ะ ขึ้นทะเบียนผู้ทำบัญชีที่ทำงาน ก็ได้ค่าวิชาชีพของตัวเองต่างหาก
อืม
นอกเหนือจากเงินเดือนนะคะ ก็คือจะได้ค่าวิชาชีพของตัวเองค่าลายเซ็นนะคะ
นำข้อคิดจากการเรียนไปใช้ในการทำงานได้อย่างไร
มีเรื่องพวกภาษีก็มีนะคะ เพราะว่าอย่างโรงพยาบาลหนูเนี่ยเขาให้ยื่นแบบฟอร์มกรอกภาษีเองเหมือนเขาจะมีใบมาให้
อืม
แล้วเราก็คือไปกรอกกับกรมสรรพากรหรือว่าจะกรอกออนไลน์เอง การเรียนภาษีนี่คือแบบ มันทำให้หนูกรอกได้แล้วก็แบบดีขึ้นนะ
อื ม
ใช่มันมี
เนี่ยนะ
เราทำเป็นแล้วเราก็จะรู้ว่าอะไรเอามาลดหย่อนอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าสมมติว่าเราไม่เรียนเราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะว่าเราลดหย่อนได้
อืม
ก็คือ ฝากถึงน้องๆที่กำลังเรียนอยู่นะคะ คือพี่เข้าใจอยู่ว่าสถานการณ์ตอนนี้อาจจะเป็นอุปสรรคในการเรียนของน้องๆนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อนะคะ บางคนอาจจะเรียนไม่รู้เรื่องหรือว่าแบบ บางคนอาจจะคิดว่าการเรียนบัญชียากเกินไปสำหรับเราอยากจะ drop อยากอะไรอย่างเงี้ย คือพี่เข้าใจเพราะว่าพี่ก็ผ่านมาแล้ว คนที่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย คือพี่อยากจะบอกว่าให้น้องอดทนไปก่อน แล้วก็สู้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าการเรียนในช่วงเนี้ยจะต้องมีสมาธิมากๆ แล้วก็ต้องตั้งใจมากๆ
ทำงานได้
อืม
ก็เลยอยากให้น้องๆอ่ะ
คือ
ตั้งใจเรียนแล้วก็อย่าดูถูกตัวเอง อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ เราทำได้เราไม่ต้องเลือกงาน
อืม
ยิ่งสถานการณ์แบบเนี้ย ถ้ามีงานพิเศษอยู่ที่บ้านอ่ะ สบายเลยทำงานบัญชีอยู่ที่บ้านเนี่ย นี่ใครสนใจก็ ติดต่อพี่ได้นะคะ พี่ก็ยัง
นี่พี่
พี่ยินดี